เผยสาเหตุที่แท้จริง บัวขาวไม่ร่วมทัพคิกบ็อกซิ่งไปซีเกมส์ที่กัมพูชา จากกรณีที่มีข่าวว่าบัวขาวบัญชาเมฆในฐานะผู้จัดการทีมคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยไม่ได้เดินทางร่วมทีมคิกบ็อกซิ่งไทยไปร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาในโลกโซเชียลบางสื่อระบุถึงขั้นว่าทางการของกัมพูชามีการประสานงานมายังกระทรวงกลาโหมของไทยว่าได้ข่าวว่าจะมีการลักลอบทำร้ายบัวขาวจึงหวั่นเรื่องความปลอดภัยทำให้ต้องยกเลิกการเดินทางไปนั้น รายงานข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวก็คือก่อนหน้านี้1 เดือนทางสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งได้สอบถามทางบัวขาวแล้วว่าจะเดินทางไปร่วมกับทีมหรือไม่ ซึ่งทางบัวขาวติดภารกิจรับงานกับหน่วยงานราชการเอาไว้ในช่วงตรงกับซีเกมพอดีจึงไม่ได้มีชื่อร่วมทีมไปทำให้สมาคมได้แต่งตั้งให้โค้ชดวงหรือนายประวิทย์ สวัสดิ์รักษาเป็นผู้ควบคุมทีมนำนักกีฬาไปทำหน้าที่และสมาคมก็ได้ดูแลนักกีฬาอย่างดีมาตลอด ในส่วนของบัวขาวเมื่อไม่มีชื่อเดินทางไปกับทีมจึงไม่ได้มีการออกตั๋วเครื่องบินเดินทางไปยังกรุงพนมเปญให้อยู่แล้วซึ่งตัวบัวขาวและทีมงานรับทราบเรื่องนี้กันมาโดยตลอด ข้อเท็จจริงอีกหนึ่งประการก็คือว่าบัวขาวเจตนาเดินทางไปส่งนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเช้าวันที่ 10 พฤษภาคมโดยไม่ได้มีกำหนดจะเดินทางไปกับทีมอยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่ภาพที่ปรากฏออกมานั้นทำให้สื่อหลายสำนักตีความกันไปว่าบัวขาวจะเดินทางไปกับทีมซึ่งนั่นไม่ใช่ข้อเท็จจริงดังนั้นสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งจึงขอให้ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนเพื่อให้ชาวไทยเข้าใจตรงกันและอย่านำข้อขัดแย้งดังกล่าวขยายความต่อจนลุกลามบานปลายเพราะเรื่องดังกล่าวละเอียดอ่อนต่อคนไทยที่อาศัยอยู่ที่กรุงพนมเปญและเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ